สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอด ไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณยาสารเน่ได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า เต็นเล่านิทานฟังฟังดูแล้วพูดเอาดีเข้าตัวทั้งนั้น นี่มันเป็นวิธีของมิจฉาชีพ มืออาชีพ หลอก เอฟ ซี เพื่อขอความเห็นใจ ให้ เอฟ ซี เอ็นดู โอนเงินไม่เว้นระยะห่าง แผนการของเต็นร้ายกาจที่เล่ามาทั้งหมด คือแกกับไอ้พล น่าสงสาร น่าเห็นใจมากใช่ไหม ตัวละครในนิทาน มีแต่คนสารเฟลทั้งนั้น ทั้งหมดยกเว้นแกกับไอ้พล ตูดูดมาบางช่วงที่มันทอแหลบีบน้ำตาเล่าไปน้ำตาไหลไปด้วย โดยภายในคลิปนั้นเป็นคลิปที่แตนพูดไปเล่าไปหลับตาไป น้ำตาก็ไหลไป แสดงอารมณ์ผิวไหวไปตาม โดยแตนพูดว่า อยู่ที่ห้องคนป่วย หมอเขาก็ย้ายออกจากห้องฉุกเฉิน หมอก็มาสอบถามพี่สาว พี่สาวบอกว่า อยากจะให้ยานอนหลับเพื่อให้สามีภรรยาได้นอนหลับ พักผ่อน นอนหลับให้มากที่สุด พี่สาวก็ตกลง เพราะว่าน้องจะได้พัก หลังจากที่หมอให้ยาแล้ว พี่สาวก็นอนใต้เตียง น้องสาวกับน้องเขยนอนน้ำตาไหลตลอดเวลา เพราะนึกถึงเรื่องที่น้องสาวอีกคนมาบอก ให้ฟัง แต่เราไม่สามารถที่จะบอกน้องสาวกับน้องเขยอีกคนได้ พี่สาวนั้น ก็นอนน้ำตาไหลอยู่ใต้เตียง เพราะความเจ็บปวดกับสิ่งที่รับรู้ก็คิดไปต่างๆนานา จนรุ่งเช้า คุณหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้ ก็มีน้องเขยอีกคนก็มารับกลับบ้าน หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เมื่อไหร่มันจะเข้าคุกสักที น้ำตาไหลเข้าปากแล้ว เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชมาหรือเปล่า ยาหม่องแสบตาหรือไง ที่หลังเอาสีมาป้ายตาเลย น้ำตาจะได้พรั่งพรูกว่านี้ เรื่องของเรื่องก็คือทอแหลกะแนะกะแหนน้องสาว สาเหตุที่มันหลับตา ไม่มีอะไรหรอกมันเอายาหม่องป้ายตามันแสบตาเลยลืมตาไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า มันตาบอดแล้วตินางทอแหล มันเป็นบ้าประสาทแดกไปแล้ว รับรู้ว่าใครทำน้องใครนั่งเฝ้าใครเอาเสื้อน้องทิ้งจุดจุดจุด ตัวสร้างปัญหา เอาวิบากกรรมตามสนองผัวเมียผู้ต้องหา ไม่มียางอายจริงๆเนาะสองผัวเมียคู่นี้ท่าเยอะลีลา โอแม่เจ้า สีทนดูไม่ได้ค่ะนางนี้เริ่มจะปัญญาอ่อนขึ้นทุกที ปั้นเก่ง ที่หลับตากำลังนึกเนื้อเรื่องนึกบทละครเดี๋ยวถ้าพูดผิดบท อาจจะต้องโดนบาทาผู้กำกับ คำเดียวสั้นๆทุเรศแถมอีกคำสั้นๆ ทายาหมองหลายจนมืนตาบ่ได้ ใครเอาน้ำไปฉีดตาไปเอาน้ำ ไปหยอดตาดูแล้วไม่ได้ออกมาจากใจ คนร้องไห้ยังไงเปลือกตาไม่แดง จมูกไม่แดงเพราะนี่คือการแสดง หลับตาไปเล่าไปเอ็นดูนอ เรามาต่อกันที่ทางด้านของป้าบุหลันกันต่อนะคะ โดยป้าบุหลันได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในชุมชนช่อง YouTube บุหลันบรรศรี โดยได้หยิบยกเอาหน้าปกคลิป ของทางช่องย่าอิชิกกอก ที่ได้ทำคลิปที่ว่า เที่ยงนี้เมนูเด็ดที่บ้านลุงพลป้าแตน จากประเด็นนี้นั้นป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า เมนูเด็ดชื่ออะไรคะย่าอิชิ อ่อมราดำบ้านจำเลยหรือคะ เมนูเด็ด หรือยาสั่ง จะเหมือนกับเล่นของใส่น้ำขี้ไหมคะใครกินแล้วต้องหลงโอนไว ใครกินแล้วต้องหลงอวยจำเลย ใช้ผมเด็กสามขวบ ไปทำนวดให้คนหลงเชื่อ สร้างปูนปั้นให้คนมารำยวบยวบตอนนี้ใส่ราดำในเมนู เป็นแม่บ้านรับเงินเดือน อยากกวาดแต่ลานพระพรหม ขัดราที่ข้างฝาห้องครัว ให้มันสะอาด ไม่ชวนอ้วกขนาดนี้บ้างก็ได้นะคะ หรือว่าที่เด็ดนี่คือมีสะเก็ดราดำๆตกลงในหม้อแซบนัวขนาดเนาะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คุณนายบอสเขาถ่ายทำคลิปเดินชมสวน ชมสวนหลังบ้านแผ่นกล้องมาที่ครัว ก็อือหือแล้วทีหนึ่งป้าก็ตาดีดีเนาะนึกว่าเห็นคนเดียว อย่าว่าขี้ข้าเลยเจ้าของก็ไม่คิดจะหยิบจับอะไรเห็นความสกปรกก็ไม่ว่าเพราะว่าเจ้าของบ้านเองยังแยกแยะคำว่าสะอาดกับสกปรกไม่ได้ จ่ายเงินเดือนซะเปล่าทำงานเอาหน้าโสโครกพอๆกันทั้งนายทั้งบ่าว ฮ่าฮ่าฮ่าป้าบุหลันก็ตาดีจังเดี๋ยวนางบอสก็บอกนางเป็นคนบ้านๆอยู่แบบบ้านๆง่ายๆแบบนี้มาตั้งแต่เกิดเลย ไม่รู้ความแตกต่างความสะอาดกับความสกปรกโสโครกที่เห็นคือความขี้เกียจมักง่าย สภาพของแท้ค่ะ ป้าบุหลันของแท้ต้องมีราถึงจะขังค่ะ เชื่อเหอะเย็นนี้ อีชิล้างครัวแน่นอน ระเบิดลงแล้วสะเก็ดราผนังครัว ตาชาญเคยถ่ายห้องนอนกินอาหารบนที่นอน ลูกมันพ่อแม่เป็นอย่างไรลูกก็เป็นแบบนั้น นี่แค่ห้องครัวแล้วที่ไม่เห็นล่ะชวนสยองมันคงจะชินแบบนี้ อาชิมันคงชอบแบบนี้เหมือนกัน เจ้านายมัน คนไม่สะอาดดูครัวทำกับข้าวก็ได้ คนสะอาดจริงๆครัวก็ไม่ปล่อยให้สกปรกเลอะเทอะ ต้องถูห้องครัว นี่คือห้องที่สำคัญอย่างยิ่งความสะอาดต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง